โอเคครูเจอปัญหาของซิมนะคะ ขออนุญาตอัดเนาะว่าเป็น วิทยาทานให้กับคนที่สอนร้องเพลงเนาะคือโปรซิมอะ โปรซิมมีเสียงหมดทุกโทนนะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่แบบว่า คุ้นเสียงสูงไงใช่ไหมพอครูกดตัวโดปั๊บโปรซิมร้อง ลองดูสิ
โดเรมีฟาโซ
โดเรมีฟาโซ อันนี้มันขึ้นแล้วแต่เมื่อกี้ตอนครูกด
อ๋อ
middle C อะโปรซิมเป็นไงคะ
เสียงต่
เออเสียงต่ำคือมาร้อง นี่ ถามว่ามันผิดไหม มันไม่ผิดนะคะ มันไม่ได้ผิด แต่ว่าตอนนี้เราต้องมานึกถึง vocal range ของสรีระของผู้หญิงนะใช่ไหมโปรซิมถูกไหมคะ ครูก็เลยตั้งไว้ตรงที่ ตัวโดใช่ไหมคะ โดทีลาโซฟา ก็ไม่ได้แปลกที่โปรซิมจะขึ้นที่ตัวต่ำ เพราะว่าเราเป็นเสียงแบบ alto แต่ alto ก็มีโอกาสที่จะพัฒนา หลายๆโน้ตได้ ไม่ใช่หมายความว่า alto ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเสียงสูงอย่างเงี้ยค่ะมันยังมีโอกาสทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มต้นเมื่อสักครู่ตอนที่โปรซิมร้องแล้วเสียงไม่ขึ้นใช่ไหมครูก็ขยับมาที่ตัวฟาถูกไหมคะ ตัวฟาแล้วให้ค่อยๆเริ่มต้นจาก ธรรมชาติของโปรซิมก่อนคือเป็นคนเสียงต่ำอ่ะเริ่มต้นอีกที โด
ำโดเรมีฟาโซ
พอหนูทำตรงนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกมันก็เป็นเสียงปกติ
เออไม่รู้สึกหลอนใช่ไหมไม่ใช่อยู่ดีๆมาถึงแวบขึ้นมาแล้วอุ๊ยอะไรอะ
ที่ใช้ตลอด ใช่ มันแปลกอะมันปกติไม่ได้ใช้โทนนั้นด้วย
ใช่แล้วจะทำให้ลูกศิษย์เราอะนะคะกลัวไม่อยากเรียนทำให้ลูกศิษย์ที่ครูกำลังสอนร้องเพลงเนี่ยมีความกลัวแล้วหลอนก็เหมือนกับว่ามีทัศนคติแบบลบไปเลยอันนี้ครูต้องระวังตัวนะว่าบางทีมาตรฐานเราแต่ว่าลูกก็ยังมาไม่ถึงงั้นต้องถอยหลังให้เขาก่อนนิดหน่อยนะคะทีนี้ครูที่ครูกดคือกดตัวฟานะคะก็คือโดทีลาโซฟาใน range ของ alto นะคะครูจะพาโปรซิมจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะแล้วบิวขึ้นไปให้สูงขึ้นไป
โดเรมีฟาโซ
หายใจเข้าลึกๆ
โดเรมีฟาโซ
หายใจเข้า
โดเรมีฟาโซ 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 โดเรมีฟาโซ
ดีมาก
โดเรมีฟาโซ
เริ่มละโซรู้สึก ไม่ใช่ความรู้สึกที่เราเคยมีเลยใช่ไหมโปรซิมจะรู้สึกว่าใช่เหมือนมันแหลมเหมือนมันสูงอันนี้ไม่ต้องกลัวนะถ้าถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าเราอะเริ่มรู้จักกับ
เสียงมันแหบ
การยืดเส้นเสียงที่มากกว่าปกติในชีวิตที่เราใช้แต่ว่าปกติเราก็ไม่มาพูดแบบ สวัสดีค่ะ จะทำอะไรดีคะทานอะไรดีคะคือคนมันไม่พูดแบบนี้อยู่แล้วแต่ในเวลาร้องเพลงมันต้องใช้เนาะ ต้องใช้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเสียงที่แบบมันถูกสร้างขึ้นมา
ใช่ สร้างขึ้น
สร้างขึ้นใช่ต้องพูดกับว่าสร้างขึ้นมันสร้างมัน create ขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้สึกว่าอ๋อเออตอนนี้เส้นเสียงมันกำลังแบบยืดตัว นะ ไป
โดเรมีฟาโซ
ทีนี้โปรซิมทำแบบนี้โดเรมีฟาโซ ให้หางเสียงมันยาวขึ้น
โดเรมีฟาโซ
ดีมาก เราใส่สระอะไรไว้
อู
อู เราจะรู้สึกเลยว่าเสียงเราเป็นไงคะ
เอิ่ม
มันอยู่ต่อได้
ใช่
Amazing
อืม
เอ้ย มัน เอ้ย ทำไมเสียงมันไปยาวต่อได้
เพราะมันมีรูปปากทำให้เสียง
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วมันลมมันไม่รั่วหล่นลงไป
ไม่กระจาย
แล้วหนูก็แบบใช้หน้าท้องมาครับ แล้วหูเราเริ่มทำงานแล้ว แล้วบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งหยุดนะ ครูสั่งว่า
อืม
ต้องเสียงยาวไง
อ๋อโอเค
เออ ใช่ป่ะ
ได้
อ่ะ ไป
โดเรมีฟาโซ
ดีมาก ทีนี้ โซ ตรงนี้ ก่อนที่เราจะร้อง เราหายใจตั้งหลักก่อน หายใจฮึบ โดเร
โดเรมีฟาโซ
โซฟามีเรโด โซฟามี
มีเรโด
ทีนี้ครูจะเล่นขึ้นและลงอย่างนี้นะ โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
ทำซ้ำหายใจ
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
หายใจ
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 โดเรมีฟาโซฟามีเรโด